นุ๊กปายเสิร์ฟความฟินครบรอบ ห้า ปีแฟนมีตรักนะต้าววาฬ Ocean of Love มหาสมุทรแห่งรักสุดอบอุ่น เรียกได้ว่าอบอวลไปด้วยความอบอุ่นความประทับใจสำหรับงานแฟนมีตครบรอบ ห้า ปี นุ๊กปายในคอนเสิร์ต รักนะต้าววาฬ Ocean of Love มหาสมุทรแห่งรัก Fifth Anniversary Fan Meet ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ทรู ไอคอนฮอลล์ ชั้น เจ็ด ไอคอนสยาม จากจุดเริ่มต้นเพลงรักนะต้าววาฬ เป็นเพลงแรกที่ป๊ายปายได้ถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นนุ๊กปายผ่านเพลงนี้ ซึ่งครบรอบ ห้า ปีพอดีจึงเกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้น โดยคู่จิ้นสุดฮอต นุ๊กธนดล ศิริแวว และป๊ายปายโอริโอ หรือปายฉัตรนภาเขียวขำ เปิดหอต้อนรับแฟนๆ รวม สาม ชั่วโมง เสิร์ฟทั้งร้องทั้งเต้นให้เหล่าแฟนๆ ได้ขยับได้ร้องตามกันสนั่นฮอลล์ค่ะ
มันเปรียบเสมือนการเดินทางของพวกเราทั้งสองคนที่ ที่โอบโอบอุ้มด้วยมหาสมุทรแห่งนี้
เออ
อืม
แฟนๆก็รอกันมานานเนาะ
รอมานานหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับ
เออ เออแต่ว่านี่เป็นเป็นรอบในรอบกี่ปี
เออ
ห้าปีครับ
ห้าปีเลย
ในรอบห้าปี มันเกิดมาจากความรักความคิดถึง
เออ
ของพวกเราแล้วก็รวมถึง เอฟ ซี
เออ
ตอนนี้จัดมาเดินทางมาถึงปีที่ห้าแล้วก็ยัง
เออ
หนาแน่นเหมือนเดิม
เออ
ตื่นเต้นไหมครับวันนี้ต้องได้มาเจอแฟน
อ่าทีแรกตื่นเต้นอยู่ครับแต่หลังๆมันเหนื่อยก็เลยกลบความตื่นเต้นไปหมดเลย
เกิดจากอะไร
เหนื่อยเพราะว่าอะไรซ้อม
วันนี้
ซ้อมทั้งวันทั้งคืนไม่หลับไม่ได้นอน
วันนี้ line up line up แน่นมากครับ
แน่นมากครับ
เออ
อัดแน่นไม่ว่าจะเป็นโชว์โชว์พิเศษไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องเพลงแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นเวทีรูปแบบแสงสีเสียง
เห็นบอกว่าทั้งทั้งนุกกับปายจะมีแบบเปิดตัวด้วยโหนสลิงด้วย
เออนุกนุกโหนครับฝึกโหนมาแล้วเมื่อกี้
นุกโหนมา เออเห็นบอกเนี่ยแหละที่เราเหนื่อยสุดเลย
เออใช่ไหม
เดี๋ยวผมพูดไป นะครับนั่นแหละก็มันเป็นการ มันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่เปิดตัวหรอกมันทั้งโชว์เลยมัน
อืม
เออ
เป็นการ มอบในสิ่งใหม่ๆที่เขาไม่เคยเห็น
อ่า
พวกเราโชว์บนเวทีแค่นั้นเอง
เออจริงๆโชว์เรามีส่วนช่วยคิดไอเดียอะไรจากพวกเราบ้าง
ครับ
ก็ช่วยกันออกแบบทั้งสองคนครับเพราะว่า
เออ
คือตามกิมมิคของเราก็คือไม่มีใครที่จะรู้เรื่องราวของนุ๊กปายได้ดีกว่านุ๊กปาย
ครับ
เออ
ใช่มันก็เลยเป็นการรูปแบบออกแบบโชว์โดยโดยพวกเรา
เออ
เรามีการคุยกันมานานมาก
ใช่
เรื่องที่ จะจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆแต่ว่าอันนี้มันคือเป็นปีที่ห้าแล้วอันนี้เราจัดทุกปีอยู่แล้วแล้วซึ่งมันเป็นคอนเสิร์ต
ใช่
ปีที่ห้าแล้วมันใหญ่กว่าในทุกๆครั้งที่เราจัดมา ถามว่ามันเป็นการคุยกันยังไงก็คือก็ทีมงานทุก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 ท่านทุกทุกคนก็จะเป็นพวกเอ่ออะไรนะที่เวลาเขาจัดเขาเขาจัดงานโอ้ยออกแกน
organize
เออ
โอเคนะโอเคนะ
ขอโทษเพื่อนเลยครับ
เออเออ
เกือบครีเอทีฟแล้วเมื่อกี้กู
เออ
เกียร์
อะไรต่อ
organize organize เขาก็จะมาถามว่าต้องการงานแบบไหน ก็ง่ายๆครับ ก็คือ คำว่านุกปาย ก็ให้ organize เขาไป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 ดูเรื่องราวของนุกปายตั้งแต่แรกเลย
อืม
จนถึงวันนี้และรวมถึงเราทั้งสองคนก็ได้นั่งพูดเรื่องราวว่าเป็นมายังไงนุกปายมาเจอกันยังไงอะไรเงี้ย
ใช่
อ่าพอสเกลงานมันใหญ่ขึ้น
อืม
ใช่
อืม
พอสเกลงานมันใหญ่ขึ้นวันนี้จำนวนแฟนคลับมากันเท่าไหร่
รู้ไหมฮะ
รู้ไหม
สองพัน
กี่
กี่พันกี่หมื่น
กับสามพัน
เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ
เออ
เออ
เกินเห
มี
ใน live stream ด้วย
รอ ใน live stream ตอนนี้ผู้ทะยานสู่หนึ่งหมื่นแล้วครับ
หนึ่งหมื่น
โอ้โห
แล้วที่มาดูหน้างานแล้วรู้ไหมปริมาณเนี่ยที่มันแบบเนืองแน่นกันขนาดนี้
เออเดี๋ยวให้นุกไปลองนับดูก่อนแป๊บนึง
อ่ะ
เออ
ทีละคนเลยนะ
หนึ่งสองสามไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตพอดี ประมาณสามพันได้ครับ
สามพันเนาะเออ
อ๋อ
มั้ง
แต่ว่าจริงๆก็คือเขาเรียกว่าแบบบัตรเราอะไรมันก็รันไปวันเหมือนแฟนคลับก็อยากจะมาเจอกันครั้งนี้เออความพิเศษ
ครับ
ครั้งนี้ค่ะเขามาเดินทางมาห้าแล้ว
เอาตรงไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่
เออ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างพิเศษ
เออ
ทุกอย่างพิเศษ
เปิดมามีแต่ว้าวว้าวว้าว
ว้าหมดจริงๆอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่น
อันนี้จริงๆ
พี่ๆอ่ะพี่ๆอยู่ไหมวันนี้
อยู่อยู่อยู่
เออ
จ่ายจ่ายจ่ายค่าบัตรยัง
อยู่ช่วงต้น
กี่ชั่วโมงเอาดีกว่าวันนี้กี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงครับ
โอ
ใช่ครับ
โอ้
้
แล้วเราร้องกี่ชั่วโมง
ลองกันลองกันสิบสิบห้านาทีมั้ง
สิบนาที
เออ
อีกที่เหลือเล่นไป
ที่เหลือดนตรีอย่างเดียว
ไม่ไม่คือคือคือ ถามว่าเราร้องกี่ชั่วโมงกี่นาทีคือมันจะเป็นการ ทั้งร้องและทั้งโชว์
อ่า
อ่า
และทั้งแสดง
อ่
อ่า
มัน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 ครบรสครบรสครับ
า
ใช่
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่ามี part แบบว่าละครเวทีข้างบนด้วย
ไม่มีครับ
อันนี้
แต่เต้นมีแน่นอน
ไม่โกหกครับ
เออ
แต่เต้นมีการ
เออ
การโชว์การแสดงก็คือการร้องเพลง
อาจจะเต้นนิดๆหน่อยๆ
อ่าอ่ะอย่างเต้นลอง
ด้วยเอ อ
sample ให้ดูหน่อยได้ไหมว่ามีท่าอะไรบ้างวันนี้
เออนิดนึงนิดนึง step ไปไปแต่
วันนี้จะได้เห็นท่าอะไรบ้างแต่แต่แต่อ้าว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 
แต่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  แต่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 เออเออเออ
ท่าอนุบาลมาก ท่าอนุบาลมากไป
แต่มีไม่มี
มีแน่นอน
ไม่มีมาเตะนุกธนดลได้เลย
เฮ้ย
เออ
มันอาจจะไม่มีเพราะเราลืม
ไม่แล้วคิวยุ่งกันทั้งคู่เนี้ยเราหาคิวไงมา match กันให้มันแบบ
ยากครับถามว่า
มาซ้อมใช่ไหม
ถามว่าหาคิวไงคือมันยากมาก
เออ
เราคุยกันผมกับปายคุยกันว่าจะจัดงานอ่ะตอนนั้นอ่ะเราก็แค่คุยกันเนาะแล้ว
ใช่
เออ
เราก็แค่วางไว้ว่าเออวันหนึ่ง run through อะไรเงี้ย
เออ
พอมันมาสเกลใหญ่ขึ้น
เออ
มัน ไม่สามารถที่จะ run through แค่วันเดียวหรือซ้อมแค่วันเดียว่ได้
ใช
เออ
มันต้องมีวันอื่นมา แล้วผมก็แบบโอ้โหทั้งละครกำลังจะปิดกล้องด้วยแล้วปายก็มีทั้งงานคอนเสิร์ตทั้งซีรีส์อะไรเงี้ย
เออ ดูดิ เออ เออ
มันก็เลยตรงกันยากมากบางครั้งผมอาจจะ ก่อนผมไป
เออ
ก่อนผมไปคอนเสิร์ตอะไรเนี้ยก็อาจจะ
เออ
คิวอาจจะไปก่อน
พอยังว่ายัง
เออเราก็เลยตัดสินใจว่าเออไม่ซ้อมซะเลย
ใช่ครับไม่ซ้อมซะเลยก็เลยไม่ได้มีความพร้อมอะไรทั้งสิ้นในวันนี้
ซ้อมซ้อมอยู่ เดี๋ยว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  ซ้อมอยู่ครับเราแอบซ้อมกันอยู่ครับ
เออ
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 แต่ว่าก็จะยอมเหนื่อยหน่อยช่วงที่ผ่านมา
ใช่ก็ก็เหนื่อยคูณสองไปหน่อย
ใช่
สองสองวันที่ผ่านมาแล้วก็รันคิวรันคิว เนื่องด้วยแบบว่าสถานที่เขาได้ในในเมื่อคืนเราก็เลยเราก็เลยต้องไปซ้อมในห้องซ้อมแล้วก็ซ้อม
อ่า ใช่
การโชว์การแสดงไม่ว่าการเต้นการร้องเพลงอยู่ที่ห้อง
อืม
อืม
เราสองคนอยากบอกอะไรกับแฟนๆที่เขาแบบว่ายังรักเราเหนียวแน่นกันขนาดนี้บ้างเขารอด้วยความคิดถึงมาตลอดงานคู่กันเนี่ย
เอาคุณไปก่อนแล้วกัน คุณไปก่อน
แต่ รอยยิ้มของทุกคนวันนี้ก็มีความสุขมากแล้ว
เออ
อะไรระยะเวลามันอาจจะไม่ค่อยสำคัญ
อืม
แต่การที่เราเดินมาด้วยกันมันสำคัญมากกว่าสิ่งใดแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับเราเสมอมาแล้วก็
เออ
ยินดีแล้วก็ ผมรักแฟนคลับมากๆนะ เออขอให้ทุกคนอยู่ด้วยกันแบบนี้ด้วยความรัก
เออ
แบบนี้ไปนานๆครับ
อ่ะนึกพูดบ้าง
เออ อย่าเพิ่งร้องอย่าเพิ่งร้องอ่ะนุกนุกนุก
อ่ะ อานุกไป
ครับ
พูดมาดีขนาดเนี้ย
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนไปไปนะ
เอาไม่มีของตัวเอง
ไม่พูดเลยเหรอวันนี้
ไม่
เลยเหรอ
ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนไปไป
อ่า
ผมอาจจะเสริมขึ้นมา
เออ
ก็คือว่างานวันนี้ผมดีใจนะที่ คนหน้าเวทีทุกๆคนที่เขามาและใน stream live ลุ้นทะยานสู่ หนึ่งหมื่น คน
เออ
ขอบคุณที่มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเราในวันนี้เป็นวันสำคัญของพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็คิดไว้เลยว่า วันนี้ จะเป็นวันที่ตาถึงตาใจแล้วก็อยู่ในใจทุกคน ตลอดไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นยังไงทุกคนจะไม่มีวันลืมวันวันนี้แน่นอน
อืม อ่า
แต่ห้าปีคิดไหมว่าแบบโหเราเดินทางด้วยกันกับเขามาห้าปีแล้วอะ ถึงวันแรกไหมว่ามันจะมี
มันเป็น มันมัน มันเป็นความคิดและแล้วก็ความรู้สึกที่แบบว่า มันมันไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อตั้งแต่ เราทั้งสองคนน่ะ
ใช่
มาเขาเรียกว่าจากเด็กบ้านนอกเด็กธรรมดาเด็กพนักงานเด็กนักร้องที่ยังไม่ได้มีกระแสมาวันหนึ่งทุกคนให้ความสำคัญทุกคนมา
อ่า
ตั้งว่าให้เป็นคู่จิ้นอะไรเงี้ย
ใช่
นั่นแหละมันมัน มันมันไม่น่าเชื่อตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้คือมัน อธิบายไม่ได้
เออ
ความรักมันล้นจริงๆครับ
เออ แล้วความรักของเราสองคนล่ะคะ
ก็
ห้าปีแล้วจริงๆมีอะไรอยากจะบอก
เออ อะไรอะโมอะไรเพิ่งขึ้นอ่ะ
แต่ตามจริงเรารู้จักกันจริงๆประมาณเก้าน่าจะถึงประมาณปีที่แปดปีปีที่เก้า
อืมนานมาก
อ่า
แล้วใช่ครับผมเพราะว่า
โอ้
ตั้งแต่สมัยไปเป็นพนักงานแล้วเขาเป็นนักร้องเป็นศิลปินใช่ครับแต่แต่ร่วมเดินทางกันมาแบบนี้ร่วมทุกข์ร่วมสุขผ่านกันมาทุกช่วงเวลา
เออเป็นศิลปิน เออ
บางบางเวลา อะไร
คุณ
ไม่ตกวะ
แหวนเพชร
เป็นใคร
แฟนใคร
ของใครของใครรู้
ทำไมกระเด็นไกลจังเลย
อ๋ออ๋อที่หนีบหู
เออ
เออ
อุ้ยเรียกว่านอกมากเขาเรียกเอียได้อย่างเนี้ย
แล้วหลุดจากหูตัวเองนะของใคร
ที่หนีบ
ช่วยกูด้วย
ที่หนีบหู
เออ
หูต๊อก
เดี๋ยวก่อนก็ได้เดี๋ยวก่อนก็ได้
อ่ะหนีไปหน่อยหนีไปหน่อย
เอ้ยเอ้ย
moment อีกเออ
งึดสักพักไม่รู้ว่าพูดถึงไหนแล้วครับตอนนี้
เอออาการเดินทางมาตั้งเก้าปีสิบปีแล้วตั้งแต่เป็นพนักงานจนมาเป็น
ไหนแน่นอน
เป็นเพื่อนกัน
ครับ
พี่เชื่อไหมว่าวันนี้เราย้อนกลับไปดูคลิปตัวเองที่คนทำมาให้ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
เออ
ลูกไฟไม่มีอะไรน่าตกหลุมรักเลยมันเป็นความธรรมดาเป็นความที่
อืม
ไม่มีอะไรพิเศษ
ความธรรมดาที่แสนพิเศษไง
ใช่แต่ทุก
เออ
เออ
คนตกหลุมรักในในจังหวะนั้น
ความหล่อ
เออ
เออ
นุกธนดล
โอ้ยหัวเกรียนไหม ใช่ เลยแบบว่า
เออ
ขอบคุณที่วันนั้นไม่รู้ว่ารักเราเพราะอะไร
อืม
แต่ขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มให้กับเราก้าวเดินต่อไป
เออ แล้วคู่เราก็จะ support กันต่อไปอย่างเงี้ยแหละเรื่อยๆงานงานเดี่ยวงานอะไรก็ support กันต่อไป
ใช่
ใช่ครับ
อ่ะนุ๊กมีอะไรบอกปายไหมเขาอุตส่าห์
อืม
อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้ว
วันนี้ไปเข้ามาแนวซึ้งมากเลยนะนุ๊ก
เอ อ เนี่ย
เราอย่ามาตลกวันนี้เราต้องซึ้งหน่อย
เออ เนี่ยอยู่กันมาจนถึงอยู่เขาก็เป็นเพื่อนรู้จักกันมาแปดปีแต่ว่าแบบเป็นที่กันมาห้า ห้าปีแล้ว
ก็รักแล้วก็ห่วงเสมอ
อืม
ครับสำหรับสำหรับเพื่อนคนนี้ ยังจะอยู่ด้วยแล้วก็ยังจะ คอย support คอยช่วยเหลือคอย อยู่แล้วก็เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ในทุกๆวันเวลาตราบใดที่เราทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่
อืม จะรีบไปไหนล่ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อยู่ก่อนดิ
มาถึงได้แหละ
อย่าเพิ่ง
เออ
ผมพูดไม่ค่อย
เราใกล้จะประสบแล้ว
ผมพูดไม่ค่อยสละสลวยพูดไม่ค่อยเป็นหรอกเออ
อ่า
ผมมาเป็นคนที่ ใจแลกใจ
อ่า
เออนะครับก็นั่นแหละยังยังจะคงยังคงจะคอย อยู่กับไปไปเสมอนั่นแหละไม่ว่าวันไหนที่มีความสุขมากๆหรือวันไหนที่ชีวิตดิ่งดาวลงแต่จะขอให้มันเป็นแบบขอขอให้มันไม่เป็นแบบนั้นก็ยังจะมีคำว่านุพดลแล้วก็ชื่อผมอยู่ตรงนั้นเสมอ
อ่า อ่าโอเค
ปายอ่ะ
คือตลอดระยะเวลา แปดเก้า ปีที่ผ่านมา ผมภูมิใจในตัวเขามาก
อืม
ภูมิใจตั้งแต่วันวันที่ วันที่ เขาเป็นนักร้องธรรมดาผมก็ยังภูมิใจที่เขามีงานวันหนึ่งรับงานได้ได้เงินสองพันก็ยังภูมิใจที่เป็นเขา
อืม เออ
วันนี้ เขาอาจจะเติบโตขึ้นไปมากๆเขาก็ยังเป็นสิ่งหนึ่งที่เราภูมิใจแล้วก็ดีใจที่
อืม
ที่วันหนึ่งประสบความสำเร็จมากที่สุดในชีวิตผมยังอยู่ตรงนี้
อืม เออแล้วก็ประสบความสำเร็จไปคู่กันเนาะ
ต่างคนต่าง support กัน
เออจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ครับ
ร้องเพลงไหม
เหรอ
จับมือไว้
กัน
อ๋อ
แล้วไปด้วยกัน
ด้วยกัน
เขาบอกว่า
ฮะ
มามีเพลงใช่ป่ะ
อ่า
เออรักนะตะวัน ร้องให้ฟังหน่อยสิอยากฟัง
อยากฟังเหรอ
ห้าปีเออมัน
ห้า
เออ
จุดเริ่มต้นไง
ปีเพลงใหม่อ่ะ
เออ
เพลงเก่า
เคยฟังพี่ที่เคยฟังป่ะ
หวาน
เออ
เนี่ยไม่เคยฟังสดๆเลยอยากฟังสดๆตรงนี้
เกินไปห้าปีแล้วนะ
โอ้ยไฟมาแล้ว
เออยังไม่เคยฟังสดๆเลยเนี่ยอยากฟังตรงนี้
เนี่ยแหละเขาเปิดไฟเพื่อให้เราร้องเพลงเลยไป
เออเนี่ย สปอตไลท์มาละ
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งไป่ะ
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาวาน เรื่องรายวันวานโยนทิ้งไปอย่าได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง
ให้ทำไง
ไม่หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำ
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราคู่กันได้ไหม รักนะไอ้ตา ว่า
เออ